คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินเก่ามาเชียร์จะพาพี่น้อง FC สุผู้สุคนไปตามต่อแนวทางเลขของปู่ปริศนาโคราชอีกเช่นเคยเด้อครับผม ครับหลังจากที่แอดมินเก่ามาเชียร์ได้ ลงคลิปปู่ไปเลขนิมิตที่ปู่ได้มาคลิปแรก ปู่ให้เป็นเลขล่างเนาะพี่น้องเนาะก็มี50กับ59ครับผม ครับพี่น้อง ก็ได้ลงคลิปไปแล้วเด้อครับผมสำหรับเลขล่างของปู่ปริศนาโคราชครับผม สำหรับคลิปนี้ ปู่ก็มีเลขนิมิตแนวทางมา ให้กับลูกกับหลานเก่ามาเชียร์กับพี่น้อง FC เด้อครับผม เดี๋ยวลองไปรับชม นำกันเนาะพี่น้องเนาะไปฟังนำกันว่า เลขนิมิตปู่ คลิปนี้หรือว่าที่ปู่ได้มาล่าสุดนี้ จะเป็นบนตัวใดเนาะพี่น้องเนาะครับผม เดี๋ยวไปรับชมกันเด้อครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง ปู่กะมั่นใจในแนวทางเด้อครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภเนาะพี่น้องเนาะลูกหลานเก่ามาเชียร์ก็ขอ กราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับลูกกับหลานส่งต่อพี่น้อง FC ครับผม ไปรับชมรับฟังนำกันเลยครับผมขอโชคขอลาภนำปู่กันครับ ปู่ครับลูกหลานเก่ามาเชียร์กราบนมัสการปู่ปริศนาโคราชครับผม
อ๋อเจริญพร
ครับปู่ ครับ คลิปแรกที่ปู่ให้ลูกก็คือเลขล่างเนาะครับเนาะ
แม่น
ที่ปู่ฝันว่ามีเห็นเงินเหรียญอย่างนี้นะปู่ ครับ ที่ปู่กับโกนหัวครับผม
อืม
กับปู่จับ
ว่า 50นั่นล่ะ
ครับ 50กับ59ครับ คลิปนี้จะเป็นเลขบนบ่ครับปู่ หรือว่าปู่จะมาย้ำ
เลขบนเอา ตัวเดียว
ครับผม
เลขบนแก่นๆตัวเดียวเลย
เลขบน
เลขนั่งได้
ครับ เป็นเลขนั่งบ่ครับผม
เลขนั่งเอา
ครับปู่ บ่แม่น
มันก็มีเลขฝันก็มาอยู่เมื่อคืนแต่ว่าปู่ว่าเลขที่ปู่เสี่ยงทายมันนิมิตดีละ
ครับ
เลข 94
อ๋อ เลขตอนนี้ปู่ก็ได้94บ่ครับผม
แม่น
94เป็นบนบ่ครับปู่
เป็นเลขบน
ครับ
ครับ อัน
94
เลขบนตัวเดียวเลยเลขล่างก็ตัดเป็น50ตัวเดียวเลย
โอ้เอาแขนๆเลยบ่ปู่
เป็นแกนเลย
ครับ
เหรียญ50ตังค์มันก็สิเป็น50ซะเนาะ
ครับเหรียญ50ตังค์เด้อครับผม พี่น้อง FC
มันตกอยู่ข้างล่างเขาหยิบขึ้นมามันก็สิเป็นเลขล่างก็
ครับ
แต่ว่าเลขอันปู่นั่งเอาเนี่ยมัน เคยอันนี้อยู่เลยที่มันออก1919นะปู่ก็นั่งเห็นไก่ตัวหนึ่งปู่ก็ว่า9119อยู่ แต่ว่าปู่บ่เชื่อเจ้าของตอนนั้น
ครับ อัน94นี่เป็นตัวหรือว่าเป็นนิมิตคือเก่าครับผมนั่งนี่
เป็นตัว
เป็นตัวเลยครับผม
มันแวบไปใส่ทะเบียนรถเขา
อ๋อครับผม
มันแวบไปใส่ทะเบียนแต่เอามาเสียงท้ายเบิ่งเถอะ ต้องตำติ่งกันนะ
ครับ เสี่ยงทายเบิ่ง
เมื่อคืนจะฝันล่ามไปอยู่นั่นแหละแต่ว่าแต่ที่ว่าไปมันก็สิหลายตัวมันตัวเดียวนะ
ครับผม
94
94
บน94ให้มัน ถ้าแม่นที่เอาเป็นเลข3ตัวก็เป็น เอาหยังใส่ดี เอา6ใส่บ่694บ่694 494จังซี่ล่ะ
694 494ครับผม
ยิ่ง3ตัวนะ
ครับ
แต่ว่าตัวมันอัน94
ครับตัวเน้นสองหาสองตัวนี่94เด้อครับผม
ตัวเดียวเลยบน
94
ล่างก็ตัดเหลือ50ตัวเดียวหั่นล่ะ
ครับ
ถ้าเพิ่นสิซื้อกันก็ไปเบิ่งคลิปแรกเอา
ก็คลิปแรกก็จะมี กันก็จะเป็น60 96ครับผม
กับ59
6996ครับ แล้วก็ตัวที่ปู่ให้มี50แล้วก็59ครับ
50 59 60
สำหรับ 69
69
ครับ
แต่ว่าวันนี้มันที่12เนาะ
ครับผม
ปกติปู่ก็มักบอกตัวเดียวอยู่แต่ได้ว่าเอา มันแม่นก็แม่นเท่านั้นก็
ครับ
บ่แม่นก็มันก็อยู่ในนี่มันนั่งเอาแต่ปู่ได้นั่งเอาแต่ปู่ว่ามันอยู่ในนี่นะ
94 แบบป้าเห็นทะเบียนรถเด้อครับผม
นั่นในความรู้สึกปู่ก็ว่ามันแม่นนะ แต่ว่าเอาไปว่างหาศูนย์ไว้ล่างมันก็จะเป็นเด็กบนแต่ว่ากับกันบนกันล่างแน่น
ครับ ครับผม
ถ้าปากปูผ้าไปเป็น
มันเป็นเลขคำนวณนะปู่เนาะมันไปได้หมดคือว่าละปู่
ว่า นั่งเอาปูเคยนั่งหลายเทื่ออยู่แต่กี้ปูก็เชื่อเจ้าของ
ครับ
มันเข้าตาจนน่ะเด้มันห่วยจังไดมัน
ครับ
อันนี้ก็ มาทางมีปาฏิหาริย์
94เด้อครับผมกลับพร้อมบนรางนำ
เนี่ย
ครับ
นี่เขาเจ้าทอดผ้าป่าไปวันที่3
ครับผม
ก็เลยว่าขอปาฏิหาริย์
ทอดผ้าป่า อยู่วัดบ่ครับปู่
แม่นปูกระเบื้องไว้500ตารางเมตรมันเหลืออยู่10กว่าตารางเมตรนึงแต่ว่ามันค้างร้านค้าไว้นะ
ครับผม
มันค้างร้านค้าไว้ หมื่นกว่าบาทนะ
อืม
ก็เลยว่าโอ้ยขอปาฏิหาริย์ได้งวดนี้กันเพราะว่าเฮ็ดมาหลายแล้วมันลาแล้วนะ
ครับผม สาธุครับ ขอปาฏิหาริย์เด้อปู่
กระเบื้องรอบโบสถ์
เป็นโชคเป็นลาภ
ขอปาฏิหาริย์เอาหลายตัวดอกเอาตัวเดียวถึงแขนนี่แหละ94ถ้ามักเลข3ตัวก็เอา6ใส่เอา4ใส่
ครับ
แต่ว่าโตมันอีหลีเนี่ย94สิปูนั่งไง
94กับ50นี่เด้อครับผม
50นี่เป็นเลขฝัน
ครับ อันนี้เลขนั่งเอา
ปูมาไล่เบิ่งนิมิตเมื่อคืนนี่ไป นิมิตดีเด้นี่มันแม่น
ครับ
นี่เลยว่า โยมเพิ่นก็สิทอดผ้าป่ามาซอยเพราะว่าร้านค้าก็ ช่วงนี้มหาเทวดาซอย
ครับผม สาธุขอให้ได้เด้อ
เคยเป็นอยู่ไหมเป็นพระบ่เชื่อลูกปาฏิหาริย์ก็จักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะ
ครับผม
มันเคยเป็นอยู่ ฝาก FC นะ
ครับ
ถ้ามีบุญนำกัน
ครับผม
โชคมันก็มันสมทบกับป่านำเพิ่น
ครับ
ใกล้สิเข้าพรรษาแล้วก็บ่จะมีหนี้มีสิน
ครับปู่
อยากให้มันลุล่วงไป
ครับ ปู่ก็มี การก่อสร้างเนาะปู่เนาะปูกระเบื้อง
แม่นเฮ็ดมาโดนแล้วล่ะมันตั้งแต่อัน
ปู ศาลาบ่ปู่
ปีใหม่ อันเป็นศาลาอุโบสถ มัน500ตารางเมตรพุ่นละมันก็ ซึ่งค่าสร้างกับปูเบิดไปหลายแล้วล่ะบัดมันก็เหลืออยู่ผ่อนอยู่นี่มันสร้างร้านค้าเขาก็ว่าให้เขาสั่งมาให้อีก16กล่อง
ครับ
มันขาดกระเบื้องอยู่แค่16กล่องให้เขาสั่งเขาบอกว่าเขาคนเขี่ยอยู่ว่าซั่น
ครับผม นี่กับปู่ก็จะทอดผ้าป่าวันที่3นี่เด้อครับผม
เขาเลยว่า ก็ได้ปรึกษาโยมเพิ่นก็เลยเฮ็ดผ้าป่า
3
แนวเฮ็ดแนวสร้าง
ครับผม3กรกฎาคมมาปู่
3กรกฎาคม
ครับปู่ ก็เป็นโชคเป็นลาภให้ลูกให้หลานเด้อครับผม
เพิ่นก็เลย แม่นปู่ก็เลยว่าห้อยโยมเพิ่นยังสิทอดผ้าป่าเทวดาสิบ่ซอยอยู่บ่
ครับ เอาลองเบิ่งเนาะปู่เนาะครับ
ตัวเดียวแข็งๆโลดเพราะว่าความปู่นี่ก็94กับ50เท่านั้นแหละ
เลข ครับผม ครับผม94กับ50เพื่อถือ3ตัวก็ลองเอา6กับ4ใส่ตัวหน้าเด้อครับผมหลักร้อย
แม่น 694 694หรือ494ไปจังซี่นะ
ครับปู่ ครับ
แต่ว่าตัวจริงมันนี่94เนี่ยตัวที่ อันทั้ง50ทั้ง94อิหยังเลขที่เว้ามาเนี่ยปู่มั่นใจตัวนี้94
ครับมัน
เพราะว่ามันสูนเนี่ย
ศูนย์
เมื่อคืนนี่ปู่เสียงท่ามันก็สู้ตะเลิดตะเลยอยู่แต่ว่าปู่พยายาม
ครับผม
ไอ้กำจัดจุดอ่อนเจ้าของบ่อยากโลเลนะ
ครับ
ว่ามันต้องตัวนี้ล่ะเพราะว่าเฮาไล่มันคักแล้วมันต้อง94นี่เพราะว่าที่เว้าไปแล้วปู่ก็เคยบอกตัวเดียวจงๆแข็งๆมันหลายเทื่ออยู่แต่ว่ามันระยะหลังนี่มันจังไดมันไปเสียดตัวโลพะงาน
ครับ งวดนั้นปู่ให้
ตั้งแต่บอกฉีดแล้วปู่ก็ไปเปลี่ยนเนาะ
09ครับแม่นอยู่ครับผม
นี่ฝาก FC ให้มันหามีบุญนำกันมันรวมปลาปลานำกัน
ครับ สาธุปู่ เอาเพื่อเป็นบุญเป็นลูกเป็นหลาน
ปู่ก็
บุญของลูกของหลานครับ
หาเทวดาใส่อยู่ใส่ฟองมัน
ครับ เพื่อได้โชคได้ลาภเด้อปู่ลูกหลานกะจะรบกวนปู่ส่ำนี้เด้อครับผม
อ้าวให้โชคให้หมานเด้อวันนี้เด้อ
ครับ ครับปู่กราบนมัสการครับ
เจริญพร
เอาครับพี่น้องครับผม ก็ลองนำแนวทางของปู่ไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมครับก็ติดไว้จักหน่อยนะพี่น้องเนาะ94กับ50ครับผม บนล่างเด้อครับพี่น้อง ปู่กะ อยากให้ซื้อทั้งบนทั้งล่างแหละครับผมเพราะว่าเป็นเลขของเป็นเลขนางเอากับเลขนิมิตเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นเลขคำนวณครับผมสองหางเท่านั้นครับพี่น้องครับเพื่อว่าเป็น3ตัวเนาะพี่น้องเนาะเพื่อได้โชค3ตัวก็จะเป็น เอา6กับ4เป็นหลักร้อยของ94เด้อครับผมก็จะเป็น694 494จังซี่ครับผมครับลอง ติดไว้จักหน่อยครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภเพื่อได้โชคได้ลาภเนาะพี่น้องเนาะร่วมทำบุญกับปู่ครับผม ปู่ก็จะมีทอดผ้าป่าครับผมสมทบทุน ปูกระเบื้องครับผมศาลาอุโบสถนะพี่น้องเนาะครับผมตามในคลิปเมื่อกี้นี่เด้อครับผมกับปู่ปริศนาโคราชครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้แอดมินเกามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณ พี่น้อง FC ที่รับชมรับฟังเด้อครับผมขอให้ได้โชคได้ลาภครับผม ในงวดวันที่ 16 มิถุนายนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ